สวัสดีครับ สบายดีนะ ตอนนี้เมืองมันก็อยู่สวนเบญจกิตินะทุกคน พามาดูความสวยงามนะ ไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ด้วยทุกคน สวนสาธารณะเลยทุกคน ความอลังการสุดยอดจริงๆ ตกแต่งสวยงามเลย โอ้โห นี่ เหมือนร้านบุฟเฟ่ต์เลย แต่งแบบนี้สวยงามจริงๆ เนาะทุกคน นี่เป็นช่วงกลางวันเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วทุกคน แต่ว่านักท่องเที่ยวจะไม่เยอะเนาะ ว่าแดดร้อนเนี่ยเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวม่อนจะพาเดินดูเนาะ ความสวยงามของสวนเบญทุกคน เขาทำแบบนี้สวยงามมากเนาะก็จะมีที่นั่งเล่นด้วยกันนะ นี่เป็นที่นั่งเล่นนะ ชมวิว บรรยากาศเลยเนาะช่วงเย็น นี่ช่วงกลางวัน แดดก็จะร้อนนะ ของมานานนะ เราจะพาเดินไปโน่นเนาะ ทางโน้นจะมีตรงที่ปั่นเป็ดเนาะ ล่องเรือนะ เขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นเรือพายเนาะ พายเรือ ตรงนี้กันเนาะ สุดยอดเลยต่างชาติมาด้วย แดดร้อนก็ยังมีเนาะ สวยงามจริงๆ มีคนมาปั่นเป็ดเนี่ยทางมาอ๋อแล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นพื้นหลังเห็นตึกคอนโดเลยทุกคนสวยงามมาก ย่านสุขุมวิทเนาะ โอ้โห ตึกกระจก ติดกระจกสุดหรูเลย ฝั่งนี้ก็มี เราจะพาเดินไปนู่น ตรงที่ปั่นเป็ด สวยงามมากเลย สวนเบญเนาะ มาช่วงเย็นก็จะดีแบบนี้ แดดไม่ร้อนนะ สวยเลย สวยงาม เขาทำแบบนี้ โอ้โหไอ้นั่น ที่พังเนาะ แต่ต่างชาติมาเดิน สวยงามเลย ว้าว เหมือนมันก็ เคยมาเนาะ ทางนี้ มันสวยจริงเลยเพื่อน ร่ม มี นักท่องเที่ยว นี่เป็น โอ้โหทุกคนนั่นคืออะไรสวยมาก ดู ไม่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกเนาะ มันคือ ตึกอะไรเนาะ สามสี่ตึกเนาะอยู่ทางนั้น สวยเลย สุดหรูหราเลย นี่ก็เป็นจุดที่ปั่นเป็ดกันนะ เขาเปิดน้ำนะสวย ปั่นเป็ดนะ ครับ สวยเลย โอ้สวยขึ้นเลย ตรงนี้ก็จะเห็นมุม กรุงเทพ ขึ้นหลังมาเป็นตึกคอนโดเลย เปิดน้ำ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ กวาดใบไม้เนาะทำความสะอาด ตลอดเวลาเลย สวยเลยมีคนปั่นจักร โอ้โหจุดนี้สวยเลย